อยากเริ่มทำออนไลน์แต่ไม่รู้จะขายอะไรดีสองวิธีทำออนไลน์ให้ได้เงินเร็ว นะถ้าคุณจะทำออนไลน์คุณไม่รู้จะขายอะไรดีวิธีที่หนึ่งให้มองดูว่าคุณมีความรู้มีความสามารถอะไรที่จะเอามาช่วยเหลือคนได้ไหม ตัวคุณอะสำรวจตัวคุณก่อนว่าคุณมีความเชี่ยวชาญอะไรสมมุติว่าคุณเป็นแม่ค้าขายข้าวแกง ยกตัวอย่างง่ายๆคือคุณเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงแล้วมีอาหารสักอย่างหนึ่งไหมที่คุณทำได้อร่อยกว่าที่อื่น นะถ้ามันมีสักเพียงแค่หนึ่งอย่างที่คุณทำได้อร่อยกว่าที่อื่นคุณก็เอาเคล็ดลับนั้นมาบอกนั่นคือการขายสิ่งที่คุณมีแล้วคือขายความรู้ของการทำข้าวแกงทำอาหารของคุณแล้ว นะเป่าประกาศให้โลกรู้ว่าคุณเก่งไอ้ไอ้ไอ้ข้าวแกงตัวเนี้ยไอ้แกงตัวเนี้ยคือคุณเก่งมันคุณเชี่ยวชาญมันคุณมีความรู้คุณต้องเลือกวัตถุดิบยังไงคุณต้องปรุงยังไงคุณต้องใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลังนั่นคือการที่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำอาหารเฉพาะอย่างนั้นแล้วหรือถ้าคุณไม่มีความเก่ง เฉพาะอย่างคุณไม่มีความเก่งคุณไม่มีความรู้ที่ติดตัวมาเลย คุณก็ขายของที่เขาขายกันข้างบ้านคุณตำบลคุณหมู่บ้านคุณ จังหวัดคุณมีอะไร มีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอย่างครูอยู่ภูเก็ตคุณคุณเชื่อไหมว่าครูเห็นโอกาสมากมาย ยกตัวอย่างที่เห็นง่ายๆคือครูอยู่ภูเก็ตภูเก็ตมีอะไรอะภูเก็ตมีสตอมีอาหารเอ่ออะไร ของภาคใต้และสิ่งหนึ่งที่มันโดดเด่นขึ้นมา คือสับปะรดภูเก็ต นะถ้าใครมาภูเก็ตคุณจะเห็นสับปะรดภูเก็ตวางขายตามข้างทางเต็มไปหมดเลยนะแล้วราคาก็ถูกมากถูกมากแล้วมันเป็นสับปะรดที่อร่อยมากครูขอบอกว่ามันเป็นสับปะรดที่อร่อยมากหากินยากมากจากที่อื่น และนั่นคือของดีของจังหวัดภูเก็ตสมมุติว่าครูเป็นคนที่ไม่รู้จะขายอะไรเลย ฉันก็พุ่งเป้าไปสิไปหาสิ่งที่มัน โดดเด่นใกล้ตัวคุณจังหวัดของคุณในพื้นที่ของคุณ สิ่งที่โดดเด่นของ ในใจของเราสิ่งที่โดดเด่นสิ่งที่เราชอบสับปะรดภูเก็ตโดดเด่นคนเอามาขายข้างทางเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาได้ง่ายดายและคนปลูก กันเยอะมากคุณไม่มีวันขาดแคลนสับปะรดภูเก็ตสับปะรดภูเก็ตมีทั้งปีทีนี้คุณต้องคิดแล้วคุณจะเอามาทำอะไรเพื่อให้มันแตกต่าง นี่คือประเด็นสำคัญนะคุณจะต้องทำผลิตภัณฑ์นั้นให้มันแตกต่างถ้าคุณอยาก ยิ่งใหญ่ในตลาด คุณอยากอยู่ในตลาดและคุณอยากร่ำรวยจากสิ่งที่คุณทำ สิ่งนั้นจะต้องแตกต่าง นี่คือยกตัวอย่างว่าสับปะรดภูเก็ตซึ่งมองเห็นกันเกลื่อนข้างถนนเต็มไปหมดเลย คุณจะทำยังไงให้สับปะรดภูเก็ตของคุณแตกต่างจากสับปะรดภูเก็ตเจ้าอื่นๆ นี่คือการบ้าน ถ้าคุณอยากจะทำอะไรบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องคิดขึ้นมาวางแผนพัฒนาและค้นหาความแตกต่างให้เจอ มันไม่ใช่แค่โลกออนไลน์ มันโลกความจริงด้วยนะสมมุติคุณเปิดร้านอาหาร คุณเปิดเหมือนร้านอื่นๆสิบร้าน คุณจะต้องทำให้สิ่งที่คุณมีอ่ะมันแตกต่าง มันถึงจะดึงดูดเงิน ดึงดูดคน เมื่อมันดึงดูดคน มันก็สามารถดึงดูดเงิน จำไว้หัวใจสำคัญของการทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะต้องแตกต่างนะ คิดดูว่าพื้นที่ของคุณมีอะไรที่มันเป็นจุดเด่น และที่อื่นไม่มี และคุณจะทำยังไงให้สินค้าตัวนั้นแตกต่างจากเจ้าอื่นๆได้ นี่คือกลยุทธ์ชั้นเยี่ยมของการตลาด ซึ่งมันใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย จงหาความแตกต่างในสินค้า ในตัวสินค้า ในผลิตภัณฑ์ ในสิ่งนั้นๆให้เจอ และชูจุดที่มันแตกต่างนั้นนะให้มันโดดเด่นขึ้นมา แล้วคุณจะโดน แล้วคุณจะดัง แล้วคุณจะปัง แล้วเงินทองจะไหลมาหาคุณอย่างไม่หยุดและง่ายๆ